สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 แล้วครับคุณผู้ชม เรามาเริ่มใหม่กันพร้อมกับตัวละคร Super Soldier ที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับ ตัวละครตัวนี้ผมได้เลือก skill มาอย่างดีเลยนะคุณผู้ชม เขาเป็นนักดับเพลิงนะครับ แล้วเขาจะมี buff strength ส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้อัดความเข้มแข็งของเขาลงไปนะครับ เป็นค่า strength แล้วก็ค่าฟิตเข้าไปนะครับผมทำให้ตอนนี้เขาโหดมากๆนะครับผมนะ ค่า strength กับค่าความเหนื่อยล้าเนี่ยจะมากกว่าคนปกตินะครับ จะเหนื่อยน้อยกว่าด้วย แล้วก็มีผิวหนังที่ทนทานต่อการกัดการโดนข่วนนะครับ มี fast learner ทำให้ผมสามารถเก็บ skill ได้เยอะ แถมโชคดีด้วยครับ แล้วก็กินข้าวได้น้อยด้วยครับผมทำให้ประหยัดอาหารเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็มองเห็นในตอนกลางคืนด้วยครับ เรียกได้ว่าตัวนี้เกิดขึ้นมาก็คือเพื่อฟาร์มและสู้กับซอมบี้เป็นการเฉพาะเลยครับผม เพราะว่าผมเห็นปัญหาแล้วครับผมว่าจริง ๆ แล้วน่ะ แทนที่เราจะห่วงเรื่องโดนซอมบี้กัดสู้จัดการซอมบี้ให้ได้เร็วที่สุดก็สิ้นเรื่องนะครับผมนะ อย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเอาตัวรอดกันเลยครับ ตอนนี้ผมมาอยู่เมืองใหม่แล้วนะครับ คือเมืองมุรักนะครับ เป็นเมืองที่มีทางไฮเวย์อยู่ด้านซ้ายมือของทางของเมืองนะครับ ไฮเวย์ของทางซ้ายมือเนี่ยจะทอดยาวไปจนถึงเวสต์พอยต์แล้วก็ไปจนถึงแม่น้ำโอไฮโอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเดินด้วยเท้าเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสัก 4-5 วันนะครับ ต้องมีอาหารมากเพียงพอด้วยถ้าเราจะคิดจะเดินไปนะ ส่วนถ้ามีรถยนต์อาจจะใช้เวลาเพียงแค่วัน 1-2 วันนะครับในการขับรถไปนะ แต่ถึงจะไปถึงเราก็ต้องมีน้ำมันด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับผมว่าต้องกระทืบกี่ครั้งนะครับซอมบี้จะตาย ทีเดียวครับผม โหดมากครับ ส้นเท้าพิทักษ์จักรวาล แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ประมาทไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเราโดนกัดก็คือจบเลย ทีเดียวครับผม แน่นอนจริงๆครับ คุณผู้ชมเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ นี่คือ strength ของเขานะครับเนี่ย โอ้โห คือเต็มหลอดนะครับ เรียกได้ว่าคือเขาคือ super soldier อย่างแท้จริงครับ คือช่วยประหยัดเวลาได้เยอะ แล้วก็ช่วยทำให้เรามีโอกาสรอดมากขึ้นนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วที่เรามักจะตายเพราะว่าเราเจอซอมบี้รุมมากกว่า 3 ตัวขึ้นไปใช่ไหมครับคุณผู้ชม แล้วซอมบี้ 3 ตัวเนี่ยมันจะผลัดกันเข้ามา เราผลักไม่ทัน พอตัวที่ล้มนะครับ เรากระทืบไม่ทันปั๊บเนี่ยถ้ามีตัวที่ 4 เข้ามาอีกนะครับ เราต้องหนีเลย แต่พอเราสามารถเคลียร์ได้ในทันทีนะครับ ทุกอย่างก็ง่ายขึ้นแล้วครับ 2 ทีก็พอครับ เรียบร้อยครับ เคลียร์ไล่คือไล่ไถยังได้เลยครับตอนนี้ อาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วกระทืบซอมบี้แบบนี้เราได้อะไรหรือเปล่านะครับ นอกจากฆ่าซอมบี้ได้ ขอแนะนำนะคุณผู้ชม จริง ๆ แล้วนะครับ ทุกๆ การฆ่าซอมบี้ด้วยการกระทืบนะครับ เราจะได้ค่า strength ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆครับคุณผู้ชม อย่างตัวละครเก่าที่ผมเล่นไป 2-3 ตัวก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมเล่นให้ดูเนี่ย strength ก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วครับผมประมาณเลเวล5เลเวล6นี่แหละครับ เยอะพอสมควรเลยนะ แนะนำเลยครับผมว่าก็มันถือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งไงครับ ก็เกมก็จะนับทำให้ตัวละครเราจะเข้มแข็งขึ้นจากการที่เรากระทืบ ของดีเต็มเลยนะครับเนี่ย เสื้อหนังนะครับ camouflage นานพอสมควรครับผม สู้เราบิวตัวละครสายนี้มาตั้งแต่แรกอ่ะมันจะดีกว่านะ อันนี้คือความเห็นของผมนะครับผมนะ ข้อเสียของตัวละครตัวนี้มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ก็เขาป่วยได้เหมือนคนปกตินะ ไม่ได้กันเชื้อโรคเหมือนกับตัวละครเก่าที่ผมเคยเล่นนะครับ แล้วก็เขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับในการสร้างบ้านหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรไงคุณผู้ชม เราได้มาแลกกันไงครับไอ้ skill พวกนั้นอ่ะมันสามารถเก็บได้เรียนรู้ได้มีหนังสือในการอ่านได้ไง แต่เราที่เป็นการผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้กับซอมบี้เนี่ยเราไม่มีไง เราก็ต้องเล่นอย่างนี้กันนะครับ นี่ครับได้เรียนรู้ carpentry ได้เร็วกว่าคนปกตินะครับนะ ผมได้อัพตัว Fast Learner มาด้วยครับคุณผู้ชมนี่ครับ Fast Learner จะทำให้เราได้ EXP มากกว่าปกตินะครับนะ ก็จะชดเชยในส่วนที่เรา เรียนรู้ช้าหรือว่าเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะครับโอ้โหกี่ตัวครับน่ะ4ตัวเหรอ เอาล่ะ อย่างที่บอกครับอย่าประมาทครับ ถ้างั้นแล้วก็ผมถอยเลยครับ ผมสู้ได้นะ4ตัวน่ะ ก็คือหาจังหวะ2ตัวล้ม แล้วก็เข้าไปกระทืบสักตัวหนึ่งเพื่อเก็บนะครับ แต่อย่างที่บอกครับอย่าประมาทครับทุกอย่างนะ เรียบร้อยครับ จัดการได้2ตัวแล้วครับ เร็วมากเลยนะ ครับ จัดการซอมบี้4ตัวในความรวดเร็วนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาวางแผนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือผมเคลียร์บ้านโอเคแถวๆนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้นำเสนอว่าเราอ่ะควรจะหมกตัวแต่ในบ้าน เก็บ skill แล้วก็รวบรวมอาหารไว้ในบ้านใช่ไหมครับ แต่พอมาในครั้งนี้นะครับ ผมไม่แนะนำเพราะว่าอะไรครับ เราอยู่เมืองมุดรัก เมืองมุดรักนะครับ ผมจะอยู่ห่างจากแม่น้ำนะครับ ผมไปประมาณพอสมควรเลย การที่เราจะขับรถไปเนี่ยเราต้องมีรถยนต์สักคันหนึ่งดังนั้นผมจะหารถยนต์ให้ได้นะครับผมนะในช่วง 2 สัปดาห์นี้ก่อนที่เราจะได้ออกไปจากเมืองนะครับ ก่อนที่เขาจะตัดน้ำตัดไฟนะ จริงๆแล้วอ่ะมุดรักมันจะมีแม่น้ำสายเล็กที่มันไหลผ่านอยู่ในเมืองหรือมีแอ่งน้ำเล็กอยู่ครับคุณผู้ชม แต่มันไม่ปลอดภัยครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นแอ่งเล็กๆอะครับผมแล้วซอมบี้อะสามารถเดินมาจากตรงไหนก็ได้เลยครับ คือมาจากซ้ายมาจากขวามาจากหน้ามาจากหลังได้หมดเลยครับ เพื่อจะมาล้อมเรา แต่ถ้าเป็นแม่น้ำนะครับ เราสามารถสร้างบ้านเนี่ยให้เป็นเหมือนกับกำแพงด้านหนึ่งนะครับผมไปหาริมแม่น้ำได้เลยครับผมทำให้ผมจะรับศึกจากซอมบี้ลุมอะได้เพียงแค่3ทิศทางเท่านั้นเองครับผม อีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่แม่น้ำโอไฮโอมันกว้างนะครับผมทำให้เราสามารถที่จะ วางแผนเรื่องการตักน้ำหรือการวาง ที่ได้อีกนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าบ้านของผมที่ตั้งอยู่ข้างแม่น้ำนะครับโดนซอมบี้บุกเนี่ยผมก็จะได้เดินไปตามเลาะแม่น้ำเนี่ยแหละครับเพื่อจะไปยังเมืองริเวอร์ไซด์ก็ได้ ผมสามารถไปกลับระหว่างริเวอร์ไซด์กับเวสต์พอยต์ได้ไงคุณผู้ชม แต่ถ้าเราอยู่มุดรักเนี่ยเราจะต้องขับรถไปทางถนนเท่านั้นครับผมเราไม่สามารถขับเลาะไปตามแม่น้ำได้นั่นเองครับ นั่นเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเราต้องรีบหาทางออกไปจากเมืองนี้ภายในเวลา 2 สัปดาห์นะครับ ก็ประมาณอีก 10 วันข้างหน้านี่แหละคุณผู้ชม มันไม่ได้สำคัญนะครับผมว่าเมืองนี้มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ได้ครับเพียงแต่ผมมองแล้วว่า ยังไงเราก็ต้องการน้ำครับผมแล้วเราต้องออกไปใช้ชีวิตนะครับคุณผู้ชมมีแค่วิธีการนั้นแหละครับที่จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะครับนะ เอาล่ะงั้นเริ่มหารถยนต์กันเลยครับผม พวกอาหารเนี่ยผมจะขอใช้วิธีการหาตามบ้านนะครับผมแล้วก็กินนะครับผมจะไม่ได้เอามาเก็บไว้ในตัวนะครับผมจนกว่าผมจะมีรถยนต์เป็นรถส่วนตัวของผมก่อนเท่านั้นครับ แล้วด้วยความที่ตัวละครเราเก่งอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมเขาเป็นมือสังหาร <laughs> เขาเป็นมือสังหารโดยกำเนิดนะครับดังนั้นเราไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการโดนซอมบี้รุมอีกต่อไปแล้วนะครับ ครับเคลียร์ครับผมโอ้โห อ๋อเขาเป็นผู้รอดชีวิตคุณผู้ชมก็ว่าอยู่ทำไมแต่งตัวแปลกๆนะครับมีทั้งขวานหินมีทั้งค้อนหินด้วยครับขอขวานหินแล้วกันนะครับ แล้วก็ military boot เนี่ยผมต้องขอเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาไว้ เปลี่ยนนะครับเผื่อผมกระทืบจนรองเท้าพังแล้วนะครับ มีถุงมือหนังด้วยครับสวมเลยครับ โอ้โหสภาพข้างในคุณผู้ชมครับ คือที่นี่เป็นศูนย์พยาบาลไงแล้วพอโรคซอมบี้ระบาดปั๊บคนที่กัดมาแล้วเขาคิดว่าจะรักษาหายครับก็มากัดคนที่อยู่ในคลินิกกันต่อครับติดเชื้อกันเป็นทอดๆครับคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดเลยครับสภาพโอ้โหแล้วก็มีอุปกรณ์ในการทำแผลเต็มไปหมดเลยนะครับมาเอามาให้หมดเลยครับ แถวนี้มันเป็นบ้านโซนคนรวยอ่ะเอ้ยผมเจอกุญแจรถแล้วคุณผู้ชม โอ้โหรถแท็กซี่ครับขอบคุณครับ โอ้ย มาทีเผลอครับเกลียดมากเลย นี่ความที่ตัวละครตัวนี้ slow motion นะคุณผู้ชมกว่าจะเอาของกว่าจะเอาพยาบาลกว่าจะเอาของออกมาได้นะครับนานๆไม่มีน้ำมันครับคุณผู้ชมครับด้วยความที่เมืองเนี้ยครับผมเป็นเมืองติดถนนหมายความว่าปั๊มน้ำมันเขาก็ต้องอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยไงคุณผู้ชมอันนี้คือคิดแบบ concept ง่ายๆเลยนะครับครับสำหรับ episode นี้ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปตามหาปั๊มน้ำมันกันนะครับไปเอาน้ำมันมาแล้วก็มาเติมรถยนต์แล้วก็จะได้ขับออกจากเมืองนี้กันนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะครับผมว่า Super Soldier คนนี้นะครับผมเขาจะเก่งแค่ไหนนะครับผม แล้วเจอกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ content ดีๆแบบนี้ออกมานะครับผมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม